สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRATYA SHORTCUT กับผมลุงตุ้ยครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่นักธุรกิจและผู้บริหารทุกคนต้องเคยเจอ นั่นคือการซื้อกิจการ หรือการดึงตัวคนเก่งจากคู่แข่ง แต่จะทำอย่างไรให้การซื้อกิจการนั้นราบรื่นที่สุดทำอย่างไรให้การได้คนเก่งมาแล้ว เขายอมสวามิภักดิ์กับเราด้วยใจจริง วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปดูหนึ่งในดีลการเทคโอเวอร์และการซื้อตัวผู้บริหารระดับท็อปที่เฉียบขาดที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊ก ตอนที่เล่าปี่พิชิตเสฉวน และได้ม้าเฉียวมาเป็นขุนพลคู่บารมีครับ เรื่องราวในตอนนี้เปรียบเสมือนกรณีศึกษาชั้นยอดของการควบรวมกิจการ Merger and Acquisition ที่ไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหารหรือเงินทุน แต่ใช้จิตวิทยาขั้นสูง การบริหารคน และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน เรามาดูกันครับว่าเล่าปี่และขงเบ้งทำได้อย่างไรในสามก๊ก สองพันสิบ ตอนที่ 67 เปิดม่านมหากาพย์การพิชิตเสฉวน สถานการณ์ในตอนนั้นเล่าปี่ได้เคลื่อนทัพเข้าประชิดเมืองเฉิงตู เมืองหลวงแห่งแคว้นเสฉวนของเล่าเจี้ยงแล้ว แต่การจะหักตีด่านเจียเหมิงกวน และเมืองเฉิงตูโดยตรงนั้นต้องสูญเสียไพร่พลมหาศาล ขณะเดียวกันเล่าเจี้ยงที่กำลังจนตรอกก็ได้ส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากเตียวหลัวแห่งฮั่นตง ซึ่งเตียวหลัวเองก็ไม่กล้าปะทะกับเล่าปี่โดยตรง แต่เขามีไพ่ตายอยู่ในมือ นั่นคือม้าเฉียว ยอดขุนพลจากแดนตะวันตก ผู้มีสมญานามว่าม้าเฉียวผู้สง่างาม ซึ่งกำลังลี้ภัยอยู่กับเตียวหลัว เตียวหลัวจึงส่งม้าเฉียว พร้อมน้องชายคือม้าต้าย และขุนพลคู่ใจอย่างปังเต็ก ยกทัพมาช่วยเล่าเจี้ยง โดยมีเป้าหมายเพื่อตีสกัดทัพของเล่าปี่ การมาของม้าเฉียวนั้นสร้างความหวั่นวิตกอย่างมาก เพราะกิตติศัพท์ฝีมือการรบของเขานั้นเลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน นี่คือบทเรียนข้อแรกสำหรับนักธุรกิจ การจะดึงตัวคนเก่งจากคู่แข่ง ต้องทำลายฐานสนับสนุน และสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้เกิดกับเป้าหมายเสียก่อนทำให้เขารู้สึกว่าที่ที่เขาอยู่นั้นไม่ใช่ที่ของเขาอีกต่อไป ศึกศักดิ์ศรีที่ด่านเจียเหมิงกวน เมื่อทัพม้าเฉียวมาถึงด่านเจียเหมิงกวน ก็ได้ท้ารบกับทัพเล่าปี่ ขงเบ้งรู้ดีว่าทหารในทัพเล่าปี่ไม่มีใครสู้กับม้าเฉียวได้ซึ่งๆ ยกเว้นเพียงคนเดียวคือเตียวหุย แต่ขงเบ้งกลับแกล้งทำเป็นไม่สนใจและกล่าวว่า คงต้องให้กวนอูที่อยู่เก๋งจิ๋วมาจัดการคำพูดนี้แทงใจดำเตียวหุยอย่างจัง เขาลุกขึ้นโวยวายและยืนกรานที่จะออกไปรบกับม้าเฉียวให้ได้เท่านั้น นี่คือจิตวิทยาการกระตุ้นคน ขงเบ้งใช้อัตราและความใจร้อนของเตียวหุยให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้เขาแสดงฝีมือออกมาอย่างเต็มที่ การรบระหว่างเตียวหุยกับม้าเฉียว จึงเปรียบเสมือนการเปิดตัวสินค้าครั้งสำคัญ คือการแสดงให้ม้าเฉียวเห็นว่า บริษัทของเล่าปี่นั้นมีบุคลากรที่มีความสามารถทัดเทียมกับเขาไม่ได้ด้อยไปกว่านั้นเลย ทั้งสองรบกันดูเดือดตั้งแต่กลางวันจนถึงค่ำคืน แต่ก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ การต่อสู้ครั้งนี้สร้างความประทับใจให้ทั้งสองฝ่าย เล่าปี่ซึ่งมาดูการรบด้วยตนเองได้กล่าวชื่นชมม้าเฉียวว่า เป็นยอดขุนพลเสือจริงๆ และสั่งให้หยุดรบเพราะกลัวทั้งสองจะได้รับบาดเจ็บ การเจรจาปิดดีลและการสวามิภักดิ์ เมื่อเห็นว่าม้าเฉียวเริ่มขยาวและทัพก็ขาดเสบียง ขงเบ้งจึงเริ่มแผนขั้นสุดท้าย เขาส่งลี่อิน ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับม้าเฉียวและเป็นที่นับถือไปเจรจาลับกับม้าเฉียว ลี่อินไม่ได้ไปเพื่อข่มขู่ แต่ไปเพื่อชี้ให้เห็นถึงอนาคต ลี่อินชี้ให้ม้าเฉียวเห็นว่า เตียวหลัวเป็นเจ้านายที่เชื่อคนง่ายและไม่รักษาสัญญา อนาคตของม้าเฉียวกับเตียวหลัวนั้นมืดมน ตระกูลของม้าเฉียวถูกโจโฉสังหารเกือบทั้งหมด การจะแก้แค้นโจโฉได้ ต้องอาศัยเจ้านายที่มีบารมีและอุดมการณ์อย่างเล่าปี่ เล่าปี่คือเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่น การเข้าร่วมกับเล่าปี่คือการทำเพื่อแผ่นดินและฟื้นฟูราชวงศ์ เป็นการสร้างชื่อเสียงให้วงตระกูล ม้าเฉียวซึ่งกำลังไร้ที่พึ่งและสับสน เมื่อได้ฟังเหตุผลและเห็นถึงวิสัยทัศน์ของเล่าปี่ จึงตัดสินใจสวามิภักดิ์ในที่สุด ขงเบ้งได้สั่งให้ม้าเฉียวยกทัพไปที่หน้าเมืองเฉิงตูทันที เมื่อชาวเมืองและทหารของเล่าเจี้ยง เห็นทัพของม้าเฉียว ยอดขุนพลที่พวกเขาต้องการให้มาช่วย บัดนี้กลับกลายเป็นทัพของเล่าปี่ ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารในเมืองเฉิงตูหมดสิ้นไปในทันที เล่าเจี้ยงซึ่งเป็นคนอ่อนแอและขี้ขลาดอยู่แล้ว เมื่อเห็นว่าไม่มีทางสู้ จึงตัดสินใจเปิดเมืองยอมแพ้แต่โดยดี การวางรากฐานและการตั้งกฎหมาย เมื่อเล่าปี่เข้าเมืองเฉิงตูได้สำเร็จ สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การฉลองชัยชนะ แต่เป็นการบริหารจัดการหลังการควบรวมกิจการ ให้เกียรติผู้แพ้ เล่าปี่ปฏิบัติต่อเล่าเจี้ยงอย่างมีเกียรติ ไม่ได้ประหารหรือยึดทรัพย์สินทั้งหมด แต่ยังคงให้ตำแหน่งและส่งไปอยู่ที่เก๋งจิ๋วอย่างสุขสบาย การกระทำนี้เป็นการซื้อใจขุนนางเก่าของเสฉวน ว่าเล่าปี่ไม่ใช่คนโหดร้าย ปูนบำเหน็จรางวัล เล่าปี่แจกจ่ายรางวัลและตำแหน่งต่างๆให้กับขุนนาง และทหารทั้งเก่าและใหม่ตามความเหมาะสม ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ และมีส่วนร่วมกับองค์กรใหม่ การตั้งกฎหมาย ที่สำคัญที่สุดขงเบ้งได้เสนอให้มีการร่างกฎหมายใหม่ขึ้นมา เพื่อปกครองเสฉวน กฎหมายนี้มีความเข้มงวดและยุติธรรม เพื่อสร้างระเบียบวินัยและป้องกันไม่ให้ทหารของเล่าปี่ ไปกดขี่ข่มเหงชาวเมืองเสฉวน การกระทำนี้เป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ ที่ชัดเจนว่าต่อจากนี้ไปทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ วิเคราะห์และถอดบทเรียนสู่โลกธุรกิจปัจจุบัน ภาวะผู้นำในวิกฤต ศิลปะการได้ใจคนของเล่าปี่ เล่าปี่แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยม เขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน คือ การฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็น mission ขององค์กรที่ดึงดูดคนดีมีความสามารถให้เข้ามาร่วมงานด้วย เขารู้จักใช้คนให้ถูกกับงาน โดยมอบหมายงานพิชิตเสฉวนให้กับขงเบ้งและปังทอง และในวิกฤตที่ต้องเผชิญหน้ากับม้าเฉียว เขาก็ไว้วางใจในแผนของขงเบ้งอย่างเต็มที่ การแสดงความชื่นชมม้าเฉียวงานกลางสนามรบ ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความใจกว้าง และความสามารถในการมองเห็นคุณค่าของคู่แข่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ กลยุทธ์ทางการธุรกิจ จากสนามรบสู่ห้องประชุม การซื้อตัวผู้บริหาร Talent Acquisition การได้ม้าเฉียวมาคือสุดยอดกรณีศึกษาของการดึงตัวผู้บริหารระดับสูง C-level จากบริษัทคู่แข่ง ขงเบ้งไม่ได้ใช้เงิน แต่ใช้ vision และ Opportunity ในการโน้มน้าว เขาชี้ให้ม้าเฉียวเห็นว่าแพลตฟอร์มของเล่าปี่นั้นยิ่งใหญ่และมีอนาคตกว่าแพลตฟอร์มของเตียวหลัว ตัวอย่างธุรกิจจริง เหมือนกับที่ Google หรือ Apple ดึงตัววิศวกรหัวกะทิจากบริษัทคู่แข่ง ไม่ใช่แค่ด้วยเงินเดือนที่สูงขึ้น แต่ด้วยการเสนอโปรเจกต์ที่ท้าทายและมีผลกระทบต่อโลกมากกว่า การควบรวมกิจการ เอ็ม แอนด์ เอ การพิชิตเสฉวนของเล่าปี่คือ Friendly Hostile Takeover ที่สมบูรณ์แบบ เขาใช้กำลังทหารบีบ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดประตูเจรจาและใช้จิตวิทยาทำให้ผู้บริหารของอีกฝั่ง คือเล่าเจี้ยง ยอมแพ้โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อมากนัก การที่ม้าเฉียว ซึ่งเป็นพันธมิตรของเล่าเจี้ยง กลับมายืนอยู่ฝั่งเล่าปี่ ก็เปรียบเสมือนการที่ซัพพลายเออร์หรือพาร์ทเนอร์คนสำคัญของบริษัทเป้าหมาย หันมาสนับสนุนผู้ซื้อกิจการทำให้ดีลจบลงอย่างรวดเร็ว การบริหารหลังการควบรวม Post Merger Integration การตั้งกฎหมายและปูนบำเหน็จของเล่าปี่ คือการสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บริษัทที่ซื้อกิจการอื่นมาแล้วล้มเหลว ส่วนใหญ่มักเกิดจากการรวมกับวัฒนธรรมองค์กรไม่ได้ พนักงานเก่าและใหม่ขัดแย้งกัน เล่าปี่และขงเบ้งป้องกันปัญหานี้ ด้วยการสร้างกฎกติกาที่ชัดเจนและยุติธรรมสำหรับทุกคน แง่คิดเชิงบวกและลบ ดาบสองคมแห่งการพิชิต แง่คิดเชิงบวก การเห็นคุณค่าของคน เล่าปี่และขงเบ้งมองม้าเฉียวเป็นสินทรัพย์ที่มีค่า ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด กลยุทธ์เหนือกว่ากำลัง การใช้สติปัญญาและจิตวิทยา สามารถเอาชนะกำลังทหารที่แข็งแกร่งกว่าได้ ช่วยลดความสูญเสีย ความสำคัญของวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของเล่าปี่ เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนเก่งให้มารวมตัวกัน การสร้างระบบ การเข้าเมืองแล้วตั้งกฎหมายทันที แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่เป็นระบบและมองการไกล แง่คิดลบ ความชอบธรรม ในมุมของเล่าเจี้ยง เล่าปี่คือญาติที่ทรยศและหักหลังเพื่อยึดอำนาจ นี่คือบทเรียนว่าในโลกธุรกิจ ผลประโยชน์มักจะอยู่เหนือความสัมพันธ์ การใช้เล่ห์กล แผนของขงเบ้งแม้จะแยบยลแต่ก็เต็มไปด้วยการยุยง การหลอกลวง ซึ่งเป็นด้านสีเทาของการทำธุรกิจ ชะตากรรมของผู้แพ้ แม้เล่าปี่จะปฏิบัติต่อเล่าเจี้ยงอย่างดี แต่สุดท้ายเล่าเจี้ยงก็ต้องสูญเสียทุกอย่างและถูกนรเทศไป นี่คือความจริงอันโหดร้ายของการแข่งขัน สิบ คำถามที่นักธุรกิจสงสัยจากเรื่องตอนนี้ จะดึงตัวคนเก่งจากคู่แข่งโดยไม่ให้ดูเป็นการซื้อตัวที่น่าเกลียดอย่างไรได้บ้าง คำตอบคือ อย่าคุยเรื่องเงินเป็นอันดับแรก แต่ให้คุยเรื่อง vision และโอกาสที่เขาจะได้รับ ชี้ให้เห็นว่าแพลตฟอร์มของคุณจะทำให้เขาสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้อย่างไร เหมือนที่ลี่อินคุยกับม้าเฉียวเรื่องการแก้แค้นโจโฉและฟื้นฟูราชวงศ์ เมื่อเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก ควรทำอย่างไร คำตอบคือ อย่าปะทะตรง แต่ให้หาจุดอ่อนของเขา ซึ่งอาจไม่ใช่จุดอ่อนด้านฝีมือ แต่อาจเป็นเจ้านายหรือระบบสนับสนุนที่ไม่ดีพอ เหมือนที่ขงเบ้งโจมตีไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างม้าเฉียวกับเตียวหลัว หลังควบรวมกิจการควรทำอะไรเป็นอันดับแรก คำตอบคือ สร้างกฎกติกา หรือวัฒนธรรมองค์กรใหม่ที่ชัดเจนและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทันที สื่อสารให้พนักงานทั้งเก่าและใหม่เข้าใจว่า ต่อจากนี้ไปเราจะเดินไปในทิศทางเดียวกัน ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน ทำอย่างไรให้พนักงานเก่าของบริษัทที่ถูกซื้อยอมรับผู้นำคนใหม่ คำตอบคือ ให้เกียรติผู้นำคนเก่า เหมือนที่เล่าปี่ทำกับเล่าเจี้ยง และปูนบำเหน็จรางวัลให้กับพนักงานเก่าตามความสามารถ แสดงให้เห็นว่าคุณเห็นคุณค่าของพวกเขา และไม่ได้มองว่าเป็นศัตรู การใช้คนใกล้ชิดไปเจรจาสำคัญแค่ไหน คำตอบคือสำคัญมาก การส่งคนที่พูดภาษาเดียวกัน หรือมีพื้นเพเดียวกันไปเจรจา เหมือนที่ขงเบ้งส่งลี่อินไปหาม้าเฉียว จะช่วยทำลายกำแพงและสร้างความไว้วางใจได้เร็วกว่า จำเป็นต้องโชว์ power ให้คู่แข่งเห็นไหมหรือไม่ คำตอบคือจำเป็นในบางครั้ง การให้เตียวหุยรบกับ
คำตอบคือจำเป็นในบางครั้ง การให้เตียวหุยรบกับม้าเฉียว คือการแสดงศักยภาพขององค์กร showcase ว่าเราก็มีดี และพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่สมน้ำสมเนื้อ ไม่ใช่การไปขอร้องอย่างเดียว ความใจกว้างของผู้นำส่งผลต่อธุรกิจอย่างไร ส่งผลอย่างมหาศาล การที่เล่าปี่ชื่นชมม้าเฉียวแม้เป็นศัตรูทำให้เมื่อม้าเฉียวย้ายข้างมา เขารู้สึกได้รับการยอมรับ และพร้อมจะทำงานถวายชีวิตให้ทันที ผู้นำที่ใจกว้างจะได้ใจลูกน้อง ในยุคนี้การสร้างแบรนด์ของผู้นำ Personal Branding เหมือนเล่าปี่ยังจำเป็นไหม คำตอบคือจำเป็นอย่างยิ่ง แบรนด์ของเล่าปี่คือ ผู้มีคุณธรรมและสืบเชื้อสายราชวงศ์ นี่คือสิ่งที่ดึงดูดคนเก่ง ในยุคนี้ผู้นำต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองให้ชัดเจนว่าเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ น่าเชื่อถือ และพร้อมจะสนับสนุนให้ทีมเติบโต บทเรียนจากเล่าเจี้ยงคืออะไรสำหรับผู้บริหาร คำตอบคือการเป็นผู้นำที่อ่อนแอ ไม่เด็ดขาด หูเบา และไม่สามารถรักษาคนเก่งไว้ได้ สุดท้ายก็จะสูญเสียทุกอย่างให้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง และมีวิสัยทัศน์กว่า เราจะนำเรื่องคุณธรรมของเล่าปี่มาปรับใช้ในธุรกิจที่เน้นผลกำไรได้อย่างไร คำตอบคือ คุณธรรมในโลกธุรกิจคือจรรยาบรรณ ethics และความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ การทำธุรกิจอย่างมีจรรยาบรรณ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและพนักงาน อาจดูเหมือนได้กำไรช้า แต่จะสร้างความยั่งยืนและความไว้วางใจในระยะยาว ซึ่งมีค่ามากกว่าผลกำไรระยะสั้น บทเรียนจากสามก๊กในตอนนี้ สอนให้เรารู้ว่า การเอาชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเอาชนะในสนามรบ แต่คือการเอาชนะใจคน การได้ครอบครองดินแดนนั้นเป็นเรื่องชั่วคราว แต่การได้ครอบครองใจผู้คนจะสร้างอาณาจักรที่ยั่งยืน ตอนที่ 67 ของสามก๊กเยนินร้อย มีบทสนทนาและคำพูดที่น่าสนใจหลายประโยค โดยเฉพาะในฉากที่กวนอูทูลขอเล่าปี่และขงเบ้ง เพื่อไปตีเมืองเตียงสา นี่คือคำพูดที่โดดเด่นจากตอนนี้ครับ หนึ่ง. กวนอู แค่นายทัพชราภาพคนหนึ่งไม่อยู่ในสายตาข้าหรอก ไม่ต้องพาคนไปมาก ขอทหารแค่ห้าร้อยที่ข้าฝึกมา ก็จะตัดหัวฮ่างตงและเจ้าเมืองเตียงสามามอบให้พี่ใหญ่ได้แล้ว มุมมองที่น่าสนใจคือคำพูดนี้แสดงถึงความเชื่อมั่นในฝีมือของกวนอูอย่างเต็มเปี่ยม แต่ก็แฝงไปด้วยความประมาทที่มองข้ามคู่ต่อสู้ทำให้ขงเบ้งต้องพยายามทัดทาน สอง. กวนอู ข้ายืนยันขอเพียงห้าร้อยพอ หรือไม่งั้นข้าจะทำสัญญากับท่าน ถ้าจับตัวฮ่างตงไม่ได้ข้ายินดีรับการลงโทษ มุมมองที่น่าสนใจคือ เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความยึดมั่นในเกียรติศักดิ์ของกวนอู และความไม่ยอมแพ้แม้จะถูกตักเตือน แต่ก็ยืนยันในเจตจำนงของตนเอง สาม. ขงเบ้งที่กล่าวถึงกวนอูว่า กวนอูเป็นทหารได้ แต่จะให้เป็นเจ้าเมืองปกครองคนนั้นไม่ได้ มุมมองที่น่าสนใจคือคำพูดนี้เป็นเหมือนการเตือนสติและมองข้ามไปถึงอนาคตว่า กวนอูมีจุดอ่อนเรื่องความเย่อหยิ่ง ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ในภายหลัง สี่. จังหวะที่ฮ่างตงยิงธนูใส่กวนอู ในฉากต่อสู้ระหว่างฮ่างตงกับกวนอู ฮ่างตงไม่ได้ยิงลูกธนูเพื่อสังหารกวนอู แต่ยิงสายเปล่า แล้วต่อมาก็ยิงธนูปักยอดหมวกของกวนอู มุมมองที่น่าสนใจคือ การกระทำนี้ไม่ได้มีแต่คำพูด แต่แฝงความหมายอันลึกซึ้งไว้ด้วย ฮ่างตงแสดงน้ำใจของนักรบ โดยการไม่ทำร้ายกวนอู เป็นการตอบแทนที่กวนอูไม่ได้ทำร้ายตนในคราวก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ในวิถีนักรบของทั้งสองคนได้อย่างชัดเจนครับ ขอบคุณสุวรรณกรรมสามก๊กอันทรงคุณค่าที่มอบบทเรียนให้เราได้เสมอ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม PRATYA SHORTCUT กับผม ลุงตุย สำหรับท่านใดที่สนใจเปิดร้านแฟรนไชส์รับส่งพัสดุที่กำลังเติบโตและเป็นธุรกิจแห่งอนาคต หรือต้องการสั่งซื้อกล่องไปรษณีย์คุณภาพดี สามารถติดต่อได้ที่ PayPoint โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง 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 สอง แปด แปด ติดต่อครูโอได้เลยครับ